สวัสดีค่ะ ผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพปริทรรศน์อยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวันรัตน์กิ่งทองทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ ค่ะผู้ฟังคะสำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเพจไทยคู่ฟ้าค่ะโดยเพจไทยคู่ฟ้านะคะได้พาดหัวข้อข่าวค่ะว่าเตือนผู้ขับขี่ยานพาหนะเห็นคนข้ามทางม้าลายแล้วไม่หยุดรถมีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทตัดแต้มทันที หนึ่ง คะแนนค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่าสาระสำคัญของกฎหมายจราจรฉบับใหม่เน้นการเพิ่มโทษในข้อหาที่กระทบกับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะและการเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำโดยเฉพาะความปลอดภัยของประชาชนต่อการใช้ทางม้าลายค่ะรัฐบาลมีนโยบายเพิ่มมาตรการความปลอดภัยบนทางม้าลายให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแก่ประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ นางสาวรัชดากล่าวว่ากรณีผู้ขับขี่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายมีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทซึ่งจากเดิม หนึ่งพัน บาทค่ะและตัดคะแนนความประพฤติทันที หนึ่ง คะแนนหลังตำรวจได้มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มอัตราโทษความผิดตามกฎหมายจราจรและใช้ระบบบันทึกคะแนนความประพฤติในการขับรถทั้งนี้ผู้มีใบขับขี่ทุกคนจะมี สิบสอง คะแนนเต็มเมื่อถูกตัดเหลือ ศูนย์ คะแนนจะถูกพักใช้ใบขับขี่ห้ามขับรถ เก้าสิบ วันหากฝ่าฝืนขับรถในช่วงถูกพักใช้ใบขับขี่มีโทษจำคุก สาม เดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหากถูกพักใช้ใบขับขี่เกิน สาม ครั้งภายใน สาม ปีจะโดนพักใช้ใบขับขี่มากกว่า เก้าสิบ วันและหากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกเป็นครั้งที่สี่จะพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะขอเชิญชวนประชาชนร่วมรณรงค์สร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลายทางม้าลายปลอดภัยวินัยดีและร่วมกันรณรงค์ยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางม้าลายคนเดินเท้าใช้ทางม้าลายและทางข้ามทุกครั้งค่ะ